อดีตนางเอกอุ้มลูกออกจากบ้าน หลังบ้านหรูโดนน้ำท่วมเละ ยังจำกันได้ไหมคะ อดีตนางเอกชื่อดัง หญิงญา ธนิจจิญญา ธนันชัยการ แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นผลงานของเธอผ่านทางจอแก้วไปนาน แต่เธอก็ได้อัปเดตความเป็นอยู่ โมเมนต์ครอบครัวที่น่ารัก และความอบอุ่นให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ล่าสุดเธอก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพบ้านที่ถูกน้ำท่วม อุ้มลูกชายน้องโคตะลุยน้ำท่วมออกจากบ้าน พร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า ยิ้มสู้ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและก็แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับเธอ และก็ครอบครัวกันเป็นจำนวนมาก ขอให้ทุกท่านที่ประสบอุทกภัยปลอดภัยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ